ว้าว สาขาชุมแพเด้อพี่น้องเด้อ ทุกคนสาขาชุมแพนะจ๊ะ มีไก่หมุนด้วยนะจ๊ะ หมุนตุลุยตุลุยวิ่งเสระเบิดเหมือนมาวิ่นเด้อบูพี่น้อง ว่าเบย ทุกคน ก็แซ่บอยู่เนาะ หอมห่วยๆอยู่ อืม บรรยากาศสาขาชุมแพนะครับพี่น้อง เพิ่นขายเดิมเดิมเพิ่นขายอาหารอยู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว จะขยายร้าน อนาคตข้างหน้าจะขยายร้านตกแต่งร้านนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็นั่งไปก่อนนะจ๊ะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ลูกค้าก็เริ่มเข้าแล้วนะจ๊ะ พิกัดนะครับ เส้นถนนคนเดินนะครับ ตรงข้ามกับร้านครัวข้าวหอมนะ ตรงข้ามกับร้านครัวข้าวหอมเด้อพี่น้องเด้อ ที่ร้านก็จะมีไก่ทอดแล้วก็ไก่หมุนนะครับ เส้นถนนคนเดินนี่ พี่น้อง มาง่ายนะครับ พิกัดมาง่าย พิกัดมาง่ายมาก อืมอันนี้เราเราทำอะไรคะ นี่เราทำในสวนอะไรเอ่ย
กันไก่หมุน
อ๋อ อุ้ย หอมเนาะแต่แซ่บให้ ฝากร้านนี้นะพี่น้องเด้อ มีไก่หมุนนำ สาขาชุมแพเปิด เจ็ดโมงเช้าปิดสองทุ่มครึ่งนะคะ เจ็ดโมงเช้าปิดสองทุ่มครึ่ง เจ็ดโมงเช้านี่ก็บ่รู้ว่าสิได้กินบ่ เปิดไว้ก่อน เปิดไว้ก่อน เจ็ดโมงเช้า ในส่วนของหน้าร้านเราก็จะมีแบบว่า มีร้านชง ชงชงก็คือในส่วนนี้ก็จะมีเมนูแก้เผ็ดแก้อะไรอะเนาะก็จะมีชาไทยแล้วก็โอเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ชานมเย็นอาหารแบบว่า เครื่องดื่มแบบโบราณจ๋าน่ะนะ โอเลี้ยงยกล้อแก้เผ็ดนะจ๊ะทุกคน พี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดร้านอยู่กำลังต่อเติมร้านไปเด้อพี่น้องเด้อ เพราะฉะนั้นฝาก ฝากอุดหนุนกันด้วยนะจ๊ะ ร้านตำตุ๊ปุ๊สาขาชุมแพนะจ๊ะพี่น้อง ฝากอุดหนุนกันด้วยจ้า บรรยากาศหน้าร้านตอนเที่ยงนะครับ ลูกค้าก็หลั่งไหลกันเข้ามานะครับทุกคน พี่น้องเอ้ยลูกค้ามาเรื่อยๆ เดี๋ยวให้ความต้อนรับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะจ๊ะทุกคน แค่นี้ก็ happy ending แล้วค่ะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ เฮ้ยพี่น้องรถ อืม ลูกค้ามาจอดรถรอคิวถ่ากินตำตุ๊ปุ๊ ทุกคน ว้ามันซ่อนหลาย อืม ครับพี่น้องฝากไว้ด้วยนะครับเด้อพี่น้องเด้อตำตุ๊ปุ๊สาขาชุมแพนะครับ สาขาชุมแพพิกัดอยู่ถนนคนเดินนะครับ ถนนคนเดิน ตรงข้ามครัวข้าวหอมเด้อพี่น้องเด้อเปิด ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับ ฝากทุกคนอุดหนุนด้วยนะครับ